มือนีครบรอบสิบเดือนยูมี่ได้มาเฮ็ดเวียกแล้วกลับมาเฮีนยนยูไทยมือนีก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อทองคําเป็นของขวัญตัวเองเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นเนาใดทุกคนสบายดีน้องซื้อยูมี่นอเป็นคนลาวที่มาเฮ็ดเวียกแล้วกลับมาเฮียนต่อยูนี่นำโดยมือนี้ยูมี่จะเดินทางไปเยาวราชซึ่งจะไปซื้อทองให้ตัวเองนอกเนื่องจากว่ายาวราชกับเป็นแหล่งที่เคยเห็นว่าแบบเขาจะอ,อกข้าวเก่ยวกับทองเกี่ยวกับอย่างหลายนะคนก็แนะนําให้ไปซื้อ,อยวันนั้นยูมี่ก็เลยตัดสินใจนอนว่าสิมาจากหอเลยมื่อที่ยูมี่ไปนะยูมี บอกเลยว่าฝุ่นไล่หลายทุกคนช่วงน,นี้ก็เป็นช่วงที่ฝุ่น PM 2 5ค่อนข้างหลายอยู่ในกรุงเทพนี้ภัยอาศัยอยู่กรุงเทพกันทุกคนอย่าลืมปิดแมสเด้อคนตัวยนะูมี่นะมือนี้ก็คือลืมเอาแมสมาป้งจากฝุ่นไหมทุกคนบบได้รรมดาเลยคลิปนี้ก็าจะพากเสียงเป็นค่อนข้างหลายเนื่องจากว่าโทรศัพท์ยูมี่นะค่อนข้างจะเพลแล้วอีกสองเดือนทางงน้าเนาะก,ก็จะครบปีที่ยูมี่ได้มาเฮียนและก็มาเฮ็ดเวียกยูนี่และมือน,นี้ได้ข่าวว่าแบบว่าราคาทองลงแน่นอยนึงอะบ่ได้ลงหลายดอกทุกกคนกน็เเลยตสิใจว่าอ,อซอ เป็นของขวัญให้ตัวเองอาจจะบ่ได้ซื้อหลายดอกแต่ว,ว่ามันก็เป็นน้ำพักน้ำแพงของเฮาที่เฮาได้หามาเองอหูซึกภูมิใจในตัวเองสุดๆเลยมือนี้ยูมิกะมากับน้องสาวสองคน,นเนาะพวกเฮาสองคนนี่คือไปใส่มาใส่น้ำกันตลอดตอนนี้แม่นยูมีน่าจะเข้าแถบแบบแถวเยาวราชแล้วแปลว,ว่าถ้าในใดที่เห็นป้ายแบบแ,แ,แดงๆนี่จังน่อยนะเขาจะบอกว่าเข้าแถบเยาวราชเนื่องจากว่าส่วงที่ยูมีมาซื้อนะก็จะเป็นช่วงที่แบบเลยตุวจีนมาหน่อยนึงนี่แม่นเป็นครั้งแรกของยูมีเลยที่ว่าได้มาบอนนี่บอนเยาวราชนี่แหละเคยย ่งแต่ตอนแรงแต่ว่าตอนเช้านี้บบได้เคยย่างจักเื้อเมืองทุกคนป้ายเต็มเลยแถวนี้เขาจะบอกว่าจะเป็นคนเชื้อสายจีนซะส่วนหลายเนะป้ายสีแดงแบบ ติดเต็มเลยงามสุดๆเลยทุกคนฮานที่ยูมี่มาซื้อน่ะเห็นเขาจะออกข่าวเนาะทุกคนก็นเลยเอออยากลองมาเบิ้งเขาจะบอกว่าคนหลายหลายบอกว่ายูมี่จะถ่ายได้น้อยหรือว่าได้หลายให้ทุกคนมาเบิ้งเนาะเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินที่ยูมี่เก็บเล็กผสมน้อยเนาะแบบบางเดือนก็กินแต่มาม่า่ะนะทุกคนบางเดือนก็กินแต่ไข่แต่ก็ยังโชคดีเนาะที่ว่าเออไอคนไทยหลายๆคนก็จากระจาดีกับเฮาบางคนก็ส่งแนวกินไม่ให้กินบางคนก็ส่งของไซมาให้อันนี้ก็ต้องขอบใจทุกคนที่ส่งมาให้อดีเด้อยูมี่นี่แม่นประหยัดเงินได้หลาย บาทเลตอนนี้ยูมิอยู่ที่เยาวาราชแล้วกำลังพากันสิไปซื้ออซื้อทองนะจ๊ะทุกคนโอ๋ยทุกคนเดี๋ยวยูมิจะส่งให้เรองว่าเป็นอะไรข้า,นนางหลังโอ้ทุกคนเบื้องข้างหลังบอกเลยว่า นีนนกน่ก็มเป็นบรรยากาศทางย่างไปฮานทองที่เขาจะไปซื้อนะทุกคนรู้สึกว่าตอนเซานี้น่าจะไม่ได้มีของขายหลายเท่าตอนแรงเพราะว่าตอนแรงน่ะคือจังว่ามีแบบนักท่องเที่ยวค่อนข้างหลายนะตอนเ้าก็ถือว่าเป็นออียงที่มันเงียบๆดีเนาะทุกคนว่าถ้าเขามาตอนกลางคืนนะคือตอนแรงน่ะจะบบเห็นภาพแบบนี้แน่นอนอยุมีการย่างไปเรื่อยๆเลยยังพันหูเยูว่าฮานทองที่เขาจะไปซื้อนะยูบอกเลยระหว่างทางก็สิมีฮานซาไข่มุกคันอันกาแฟแน่แล้วก็มีซาตั้งซาดหลาย เกา,าวราชนี่คงดีค้าเจ้าคืออย่างทุกคนแม่นเก่าราลดบอเพราะว่าเห็นกาเจ้าอันประกาศว่าเก่ารัลดเกาวาลาดเก่าวาลาชาวาช่า,วา,า,วาวสั้นยูมีก็เลยสงสัยนะว่าแบบ อันยูบอนี่คือเดอะเบสแม่บอกว่าว่ามาต้องกินว่าตอนเซาคนบลายเบื้องไปเบื้องมากัะแม่นคนหลายอยู่ด้นี่หางฮานที่แม่ว่าฮานอาหารดังๆค่ะนะก็สิมีคนต่อคิวนำยูมี่ว่าสกินฮันนันขาหมูฮันนึงแต่ว่าคนต่อคิวหลายเกินก็นเลยบ่ได้พากันกินนี่ทุกคนตั้งแต่ยูมีได้ลงจากรถมานะมีฮานเก่ารัดขายแล้วประมาณเป็นสิบสิบพนเลยอาการมื้อที่ไปนะค่อนข้างจะฮอนเลยและก็ยูมีอยากขอเว้าถึงเนาะคลิปที่แล้วที่ว่ายูมีได้ถ่ายไปเป็นการเว้าภาษาไทยเบิดท,ทั้งคลิปซึ่งคลิ ตื่นเต้นเฮงที่แบบ โซซิได้อเอาลงนะแต่ว่าผลตอบรับก็ถือว่าดีเนอะเพราะว่ามีเอื้ออ้ายหลายๆคนนะก็บอกว่ายูมีนา่ว้าภาษาไทยชัดแล้วซึ่งมันก็ดีใจแฮงที่มีคนมาย้องแล้วก็มีคนมาเห็นว่าเออแบบสำเนียงภาษาเฮามันดีขึ้นแล้วแล้วก็มีเอื้ออ้ายหลายๆคนบอกว่าแบบเออสำเนียงชัดสำเนียงเป๊ะอันนี้ก็ต้องขอบใจอะไเนาะทุกคนค่อยก็ดีใจคือกันยูมีบอกเลยว่าตั้งแต่ยูมีย่างมานะทุกคนฮานทองเตปนหนึ่งบางฮานกับคนหลายบางฮานกับคนบหลายแล้วกับสาวต่างชาติส่วนหลายกับซีมีดต่ฝรั่งแล้วกับ คนกับคนจีนน่าข้างจะหลายคือการการเปิดประสบการณ์เลยเนาะที่มาซื้อทองเยาวราชครั้งแรกแล้วก็ยูมิอยากขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามหนูแล้วก็ให้กําลังใจหนูมาตลอดแล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของหนูด้วยค่ะเลยอยากมาซื้อของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองยูมิเกิดวันที่4มีนาคนะทุกคนฝากพี่ๆทุกคนอวยพรวันเกิดหนูด้วยนะคะขออนุญาตสลับมาเป็นภาษาลาวค่ะตอนนี้นาะยูมิกัญย่างก็จะหออทานทองแล้วทุกคนยูมิอยากถามว่าทานทองอันนี้นะที่แบบข้าเจ้าดังๆบอกแบบอ่ านซื้อและบแบบคุ้นๆุคือจังได้ยินข่าวนะว่ายูมีแม่นย่างไปซื้ออยู่ตรงข้ามเพราะว่าเห็นคนหลายๆน้องก,ก็เลยเออลองเข้าไปหาน,นี้ดีกว่าเข้ามาปุ๊บกะสิเห็นเป็นท้องแท่งแบบนี้ซึ่งแบบคนหลายแหงทุกคนเท่ากันเลยต้องต่อคิวได้คิวที่แปดที่เก้าูแลทำอิทแมนยูมีอยากซื้อท้องแท่งแบบนี้เพราะว่าเวลาขายนะกะสิบได้ขาดทืนหลายจากที่เฮายางมาเมื่อกี้ีนบ้าไกลๆน้องค่อยก็เม่นเมื่อยแล้วเนาะทุกคนอาจจะบรได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหลายเนาะเนื่อง,งจากว่าคนในหานลูกค้าในหานก็จะไลายแบบพออ คิวนะคะกาแฟซื้อฟ้าออกมาเลยนี่แหละทุกคนพอออกมาแล้วเดี๋ยวฮาวซื้อเก่ารัดมาลองซิมเบิง้งเก่ารัดนี่แม่นราคาโลละ300ร้อยเนาะก็อยากลองเบิ้งคือกันบ้านฮาก็มีคือกันแต่ว่ามันเป็นหน่วยน้อยๆน,นะเป็นผ่เคยกินแน่พราโหว,ว่าแถวแถบอีสานจะมีคือกันบ่แต่บ้านค่อยนะ่ะจะมีมากไบ่มีแหละแต่ว่าเป็นมากน้อย่วนซีได้กินแต่ละมากตอนนั้นนี่คือทุกแปลตายน้องยูมีซิมแล้วคนบอกว่าแบบเซฟก็เลยพากันซื้อไปกิน,นกเนาะครื่องโล,โลและการหลังจากซื้ออันนี้แล้วเดี๋ยวควยจะเปิดให้เบิ้งเนาะว่าลายที่ค ซื้อมานะเป็นแบบได้วามาตอนฮอดรถดแล้วนั่นเองอันนี้ก็พากันสวมให้กันอยู่เนาะอันนี้ก็แม่นลายที่ค่อยเลือกมาทุกคนเห็นค่อยลงคลิปนี้่าคิดว่าค่อยอวดรวยหรืออีหย่างเด้อจริงๆก็คิดว่าสิบได้เ็ดคลิปแล้วเนื่องจากว่าบ่ได้ถ่ายคลิปอีหย่างมาเลยแต่ว่าก็อยากลงไว้เป็นความทรงจาตัวเองเนาะว่าครั้งนึงนะ่ะในอายุซัมนี่เฮาสามารถเทดเป้าหมายตอนกอนทีิศมาไทยได้แล้วถึงว่ามันอาสิบ่ได้ยิ่งง่ายหรืออาซิบ่ได้ประสบผลสําเร็จซ้าคนอื่นที่อายุเท่าๆกันแต่ว่ายูมีเองก็ถือว่าภูมิใจในตัวเอง อ๋อลืมไปเลยเมื่อกี้นี้ที่ยูมี่ซื้อมาน่ะแม่นเป็นทองเนึ่องบาทนอบอิบได้หลายสาหรับผ่หลายๆคนแต่สําหรับค่อนี้ในระยะเวลาเพียงซิบเดือนกับการจ่ายค่าเทอมการจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟแล้วยูมี่เองก็ได้ส่งเงินให้พ่อใส่ยู่บ้านนํามีก็หูสึกว่าการที่เขาเก็บได้ซัมนี่จากคนที่จากบ้านมาไกลมาเล่นตามหาความฝันของตัวเองตามหาเป้าหมายของตัวเองยูมี่หูซึกว่าซํานี่ก็ถือว่าเก่งแล้วแล้วตอนนี้นะทุกคนยูมี่กำลังอยู่ในสะพานอันใดบก ราะว่าแบบเห็นวิวงามดีขะนาะก็เลยถ่ายมาถนนหนทางขาเจ้านี้สะอาดแล้วกันยิ่งใหญ่เฮงเขาที่ยูมีอ่านน่นนาจะเป็นสะพานภูมิพลอันถึกว่าทึกใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อทุกคนเห็นหนทางแบบนี้นะยูมีกําลังเดินทางไปทะเลไปกับแม่ยูมีนั่นเองเพื่อนบอกว่าจะพาไปเที่ยวไปฉลลงคลิปที่ไปทะเลนะบางคนก็น,น่าจะได้เบิ่งแล้วข้างๆนะทุกคนมีแม่น้ําเจ้าพญานาม,มาทุกคนเมื่อกี้นี้เขาซื้อเก่าลาดมาเม่นบอเดี๋ยวยูมีจะมาลองซีมเก่าลาดเบื้องอันนี้คือ เขาลัดเนาะมาซื้ออยู่ใส่เกาะเมื่อกี้นี้เขาซื้อที่ใส่ก็อะไรเยาวราชเนาะเยาวราชจ้าทุกคนเธอลองแกะให้เขากินแน่นี่อันนี้เป็นอะไรันะแชทแชท ซอยเมน่อนกี้นี่นะอ,อร่อยมาก็ดเา็ดอย่าเห็นไหมนี่ทุกคนอันนี้คือราคา80บาทเบิ้งถุงเต็มๆเลยมเลยสีมันคนเบิ่งขอเอาซิซูเซตก่อนแป๊บนึงระหว่างเดินทางนอกก๊าซประมาณนี้สิชยัยใช่สิริชัยมันอยู่เซ็นหนึ่งมันนอนเซ็นนี่

นาจุดนี้ยูมีกับเอนเด้ฮอททะเลแล้วที่ยูมีมามือนี้น่ะเป็นทะเลบางแสนนอตแล้วก็สิมาตลาดอ่างศิลาน้ำคลิปนั้นยูมีก็ได้ลงไปแล้วเนาะสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้เบิ่งก็สามารถย้อนไปเบิ่งได้มาฮอดกระยำแรงๆแล้วทุกคนอากาศดีสุดๆเลยบ้างแม่ตัวยูมีเองนะตื่นเต้นทุกเช้อที่ได้มาตอนยังน้อยนะมากลิ่นทุกคนมาลิ่นน้ําทะเลแห่งเื่อใดที่ได้มาก็แม่นดีใจพอใหญ่มาแล้วก็บ่ค่อยได้ลงลิ่นแล้ว มันงามเพคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ทุกคนเบิกก่อนไม่มีเลนอ่มีไงนี่มมันโดนเล่นได้เลยเขาจอดแล้วกันย่างดินแถวแถวนี้แล้วเนาะทุกคนเป็นแบบเป็นการชมวิวอุ้ยมีหมึกช็อตด้วยอ่ะอยากลองกินหมึกช็อตทุกคน คลิปนี้กระจบไใบเพียงซัมนี้เนาะฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือสามารถกดซื้อเพื่อแต่งให้ยูมีได้เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย